สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Chatsuwanwood นะคะ จากช่อง YouTube นะคะ วันนี้นะคะแอนจะมานำเสนอชุดนี้เลย ที่อยู่ข้างหลังนี้เลย บอกเลยค่ะว่าชุดนี้ หนึ่งร้อย กับอีก ยี่สิบเก้า ใบเทาค่ะ และลูกค้าได้ความคุ้มค่ามากๆ เพราะว่าได้งานจากงานไม้สักเกรด A อบแห้งเลยนะคะ และที่สองจะเป็นกระจกรางดำแบบนี้เป็นกระจกที่เป็นรุ่น limited edition นะคะ ที่แบบว่ามีชุดเดียวในร้านเท่านั้น แล้วก็จะไม่มี อีกแล้วนะคะสำหรับชุดนี้เนาะชุดนี้นะคะลูกค้าเข้ามาชมหน้าร้านแล้วก็สั่งเป็นชุดนี้เลย แล้วก็ตามสีตามไซส์นะคะ ก็ขนาดชุดนี้นะคะเหมือนเดิมค่ะ ชุดเลื่อนเนาะก็จะอยู่ที่ความกว้างสองเมตรเก้าสิบความสูงอยู่ที่สองเมตรห้าสิบนะคะ มีช่องด้านบนเพิ่มขึ้นมานะคะ เพิ่มความโปร่งแล้วก็ สวยงามนะคะ แล้วเป็นช่องกระจกนิรภัยแบบนี้บอกเลยค่ะว่าไม่ค่อยได้เห็นที่ไหนเลย เพราะว่า เป็นกระจกรางดำแล้วก็มีความแบบคลาสสิกหน่อยๆนะคะ ถือว่าสวยงามมากๆ ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งที่ลูกค้าอัปเกรดไปนะคะ นั่นก็คือกลอน digital door lock ตัวนี้ กลอน digital door lock นะคะ เป็นระบบสแกนนิ้ว ระบบคีย์การ์ด ระบบแอปพลิเคชัน และระบบรหัสผ่านนะคะ บอกเลยค่ะว่าตัวนี้คือคุ้มมากๆ ลูกค้าได้ไปแบบคุ้มสุดๆ ไม่ถึง สิบ ใบเทานะคะสำหรับกลอน digital lock ตัวนี้ ไม่ต้องมีกุญแจนะคะ ไม่ต้องพกกุญแจเลยคีย์การ์ดสามารถพกไว้ที่บ้านหรือว่าในกระเป๋าได้เลยนะคะ ตัวนี้จะใช้ระบบสแกนนิ้วน่าจะสะดวกกับทุกคนนะคะ ตัวนี้นะคะสามารถใช้งาน user ได้ถึง สองร้อย กว่า user เลยนะคะ การใช้งานง่ายๆมากๆเลยค่ะนี่ อันนี้ก็คือยังเปิดไม่ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูเวลาสแกนนิ้ว อันนี้ยังไม่ได้เข้าระบบนะคะ แต่ว่าสามารถใช้งานได้เนาะปึ๊บ สแกนนิ้วแล้วก็ปลดล็อกเข้าบ้านได้เลย อันนี้คือสะดวกสบายมากๆ สะดวกทั้ง ลูกค้ามากๆเลยนะคะ ไม่จำเป็นไม่ต้องกังวลว่าจะลืมไหมกุญแจ นั่นนู่นนี่นะคะ ก็คือมีแค่นิ้วของเรานะคะ ก็สามารถเข้าบ้านได้แล้ว ปึ๊บใช้งานง่ายค่ะ เวลาเราออกจากบ้านนะคะ กดออก เอ่อ เวลาเราออกจากบ้านก็ออกปิด แล้วก็ล็อกมาเป็นตัวสีแดง ก็คือจะเข้าบ้านไม่ได้แล้ว เราก็สามารถออกไปข้างนอกได้ อันนี้คือข้อดีของการที่ไม่มีกุญแจนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นกลอนของแบรนด์จากประเทศไทยนะคะ ก็คือรับประกันให้เราหนึ่งปีเต็มนะคะ ตัวต่อไปนะคะก็จะเป็นรหัสลูกค้าก็สามารถตั้งรหัสแล้วก็เข้ารหัสได้เลยนะคะ ตัวที่สามนะคะก็จะเป็นระบบคีย์การ์ด ก็จะใช้เป็นระบบคีย์การ์ดตัวนี้ นะคะ เขาจะให้มาทั้งหมด สอง อัน แล้วก็ ลูกกุญแจอีกด้วยกันระบบขัดข้องต่างๆ เข้าบ้านไม่ได้อะไรยังไงเนาะแล้วก็มีระบบกุญแจให้นะคะ เดี๋ยวเรามาใช้คีย์การ์ด เวลาเราใช้คีย์การ์ดนี่คือง่ายมากๆ แต่ระวังนะ อย่าให้ใครเอาไปนะ เพราะว่าตัวนี้สามารถเข้าได้หมดทุกคน ถ้ามีคีย์การ์ดปึ๊บ ปึ๊บกดล็อกแล้วก็เข้าบ้านได้เลย นี่สำหรับตัวระบบคีย์การ์ดก็จะง่ายมากๆเลยนะคะ สามารถเก็บไว้ในกระเป๋าสตางค์ได้นะคะ เพราะว่าเป็นบัตรเล็กๆแบบนี้ ใครที่แบบว่าอยากเพิ่มความ หรูหราเพิ่มความทันสมัยใช้งานง่ายสะดวกสบายต่อลูกค้านะคะ ก็สามารถเพิ่มได้เพราะว่าราคาเขาแบบว่าไม่สูงจนเกินไป แล้วก็ฟังก์ชันคือไม่ได้มีแค่นี้นะทุกคนฟังก์ชันมีทั้งแอปพลิเคชันรองรับทั้ง Android รองรับทั้ง iOS นะคะ สามารถใช้งานได้ อีกอย่างหนึ่งถ้าเป็นการผ่านแอปพลิเคชันเนี่ย สมมติว่าลูกค้าอยู่อีก มี user เหมือนลูกบ้านเนาะหรือว่าแอมเป็นลูกบ้านที่แบบว่าไม่รู้รหัสเลย ไม่มีสแกนนิ้ว ลูกค้าอยากเป็นเจ้าของบ้านอะที่อยู่ต่างจังหวัดสามารถเปิดกลอนให้กับลูกบ้านคนอื่นๆได้นะคะถ้าสมมติเนาะแล้วก็กดผ่านแอปพลิเคชันได้เลย ก็สามารถเข้าบ้านได้นะคะสำหรับตัวผู้ควบคุมระบบหรือว่าเจ้าของบ้านนั่นเองนะคะ ก็สามารถตั้งค่าระบบได้ คือมันสะดวกมากๆเลยค่ะ กับยุคสมัยนี้เนาะ สำหรับชุดประตูเรากลับมาในโซนชุดประตูกันก่อนดีกว่าเนาะ เรากลับมาในการพูดคุยของชุดประตูกันนะคะ ตัวนี้จะเป็นงานไม้สักเกรด A อบแห้งนะคะ ที่ความหนาบานอยู่ที่ สามจุดห้า มิลนะคะ ที่แบบว่ารองรับกลอน digital door lock ได้ทุกรุ่นเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นอื่นๆ ก็สามารถติดกลอน digital door lock ได้หมดเลย หรือว่าลูกค้าอยากเอาไปติดกลอนเองก็สามารถติดได้นะคะ เป็นสีเบเยอร์ เป็นสีวูดเทคที่เราใช้อย่างดี แล้วก็การพ่นเราก็จะใช้เป็นการแบบพ่นอุตสาหกรรมที่แบบว่าการพ่นก็จะเรียบเนียนขึ้นเงาสวยงามนะคะ สีก็เป็นสีเช่นเคยค่ะ ที่ลูกค้าชอบก็จะเป็นสีสักห้าดาวชนิดเงาที่เห็นอยู่ เพราะว่าเป็นสียอดฮิต โชว์ลายไม้หน่อยๆ ไม่ได้ออกเหลืองจนเกินไปนะคะ ถือว่าสวยงามแล้วก็ลงตัวมากๆค่ะสำหรับดีไซน์นี้เนาะ ใช้งานง่ายมากค่ะทุกคนช่องเปิดก็กว้างแบบนี้เลย และอีกที่สำคัญเราก็มีกลอนด้านล่างเพิ่มความหนาแน่นให้กับคุณลูกค้าอีกนะคะ เป็นกลอนล่างสองตัว เข้าออกก็สะดวกสบายทุกอย่างก็เป็นของเกรดพรีเมียมอย่างดีนะคะ อย่างเช่นรางต่างๆเราก็ใช้เป็นของเฮเฟเล่หมดเลย ใครที่สนใจงานประตูหรือว่างานกลอน digital door lock นะคะ ก็สามารถทักเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมกับร้าน Chatsuwan คาไม้ได้เลยนะคะ หรือสามารถเข้ามาชมสินค้าที่หน้าร้านได้ อยู่จังหวัดอุบลราชธานีตรงข้ามกับโฮมโปรเส้นเลี่ยงเมืองจังหวัดอุบลนะคะ แล้วเรามาเจอกันที่หน้าร้านกันนะคะ หรือว่าสอบถามสั่งซื้อผ่านทางออนไลน์ได้ที่ข้างล่างนี้เลยแอนแปะพิกัดไว้ให้แล้วก็แปะเบอร์โทรไว้ให้เรียบร้อยแล้ว อย่าลืมโทรเข้ามาหรือว่ามาเจอกันที่หน้าร้านนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย